อีกหนึ่งเคล็ดลับวิธีการนะครับ ที่จะสามารถทำให้ลูกหลานคุณนั้นมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าในอนาคตได้แบบง่ายๆครับ คือการที่เรานั้นไปเน้นย้ำหรือสอนหรือปลุกจิตสำนึกให้ลูกหลานคุณนั้นเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ หรือมีน้ำใจต่อผู้อื่นนั่นเองครับ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น คนมักจะร่วมงานกับคนดีมากกว่าคนชั่วนั่นเองครับ เพราะ การที่เราปลุกจิตสำนึกให้ลูกหลานเราเป็นคนดีมีศีลธรรมนั้น จะทำให้ลูกหลานเรานั้นได้รับโอกาสที่ดีมากกว่านั่นเองครับ แล้วมันก็จะทำให้เขามีชีวิตที่เจริญก้าวหน้ามากขึ้นนั่นเองครับ โดย เราไม่ต้องไปมุ่งเน้นเรื่องวิชาการให้มากนักนะครับ เพราะสิ่งพวกนี้มันสามารถที่จะพัฒนากันภายหลังได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราปลุกจิตสำนึกให้ลูกเราเป็นคนดีมีศีลธรรมมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นนะครับ มันก็จะทำให้ลูกหลานคุณนั้นได้รับโอกาสดีๆในชีวิตมากกว่านั่นเองครับ และสิ่งนี้นะครับ มันจะทำให้เขามีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าในอนาคตได้นะครับ ผมครูไดถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ